สวัสดีชาวโซเชียลแคม อืม ขณะนี้เราก็อยู่กันที่สวนสัตว์เขาสวนกวาง
มีใครบ้างไม่รู้
มีใครบ้าง
มี
มีบอม มีบิว
มีบอม มีบิว มีใครอีก
มีแพร
แนะนำตัวหน่อย
แพรวแล้วก็มีน้องปาล์ม
ใช่ มีหลายคนเลยวันนี้มาเป็นแก๊งใหญ่เลยครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้น sky walk
คือเราทอดกฐินเสร็จแล้วเพิ่งบอกเพิ่งรู้ว่า
เสียวมากบอกเลย อย่ามัวแต่ดู เฮ้ยมันแบบ มันน่ากลัวจังเลย
พี่ไม้พี่เวเสียดายไม่ได้มาหา
ใครนะ
พี่เว
พี่เบย์ฝากคิดถึงนะ
พี่เวฝากพี่คิดถึงเราก็
พี่การก็ไม่มา
อ๋อ
พี่ไม้เหนื่อยนะนี่
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
ทางขึ้นเสียวดีนะ สูงอะเนี่ยสูงอะเนี่ย นี่อยู่ sky walk นะครับ เป็น เป็นจุด peak เป็นจุดขายของสวนสัตว์เลยก็ว่าได้
ใช
ใช่ ่
สูงมากที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้
เหนื่อย
โอ้ย
ถ่ายกับเด็กแล้วใช่ไหม
หมดแรงแล้วเดี๋ยวคุยกันนะ